สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289Tarot นะคะ สวัสดีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน คนโสด เรามาดูดวงความรักกันหน่อยสิว่าวันที่ 21-31 พฤษภาคมนี้ คนโสดแนวโน้มความรักคุณเป็นอย่างไรนะ ขอดูคุณหน่อยสิ คนโสดนะ ต้องบอกก่อนว่า มันเหมือนมีคนเข้ามาคุยกับคุณอะนะคะ หรือมีคนอยากจะคุยกับคุณอะแต่คุณเองอะปิดกั้นไม่สนใจ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่ใช่ไทป์ที่คุณชอบ หรือที่คุณเห็นหรือที่อะไรก็ตามแบบคุณมีความรู้สึกว่า มันยังไม่ตอบโจทย์นะคะ หรือถ้าเป็นคนที่คุณ รู้สึกดีด้วย คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกอยู่คนเดียว ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนหวังผลประโยชน์อะไรกับคุณบางอย่าง หรือเข้าหาคุณด้วยเรื่องของเนื้องานเนื้อเงินหรือผลประโยชน์ คุณก็มีความรู้สึก upset กับสิ่งเหล่านี้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากพบไม่อยากเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว ขอพอแค่นี้ก่อน ขอปิดกั้นก่อน ขอไม่รับไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ มีใครแสดงตัวไหม ตัวคุณเองอ่ะต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นคนคิดมาก นอนน้อยนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายกังวล บวกกับทำงานเยอะเอางานไปฝันเอางานไปคิด บวกกับเป็นคนจริงจังทุ่มเทเวลารักใครก็จริงจังทำงานก็เครียดก็เหนื่อย คุณเป็นคนที่แบกรับทุกอย่างไว้ในความคิดจิตใจ เต็มกำลัง แต่ถามว่าคุณทำทุกอย่างสำเร็จไหม งานคุณสำเร็จ คุณฟันฝ่าคุณสู้ได้เหนื่อย แต่ก็สำเร็จ แต่ท้ายที่สุดคุณก็ยังเป็นคนที่เหนื่อย เราซีเรียสอยู่ดี ทีนี้เนี่ยพอคุณก้มหน้าก้มตาทำงานละนะคะ ไม่ได้กังวลเรื่องความรักความใดๆละนะคะไอ้คนที่ชอบคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียล อาจจะเป็นคนที่ทำงานในสายงานใกล้กันกับคุณ พื้นที่เดียวกันกับคุณ หรือหน่วยงานละแวกนั้นกับคุณ เขาเห็นคุณมุมานะทำงานเขาเองก็เครียด ไม่รู้จะเข้าหายังไงได้แต่ส่องโซเชียลของคุณอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คนคนนี้มันดีกับชีวิตคุณไหม ถ้าคุณจะลองเปิดตาเปิดใจ เปิดปากคุย ดีไหมต้องใช้เวลาค่ะ คนคนนี้นะคะเขาก็มีความโดดเด่น เป็นคนที่เก่งในสายงานในสายอาชีพในแวดวงสังคม พื้นเพของเขาอาจจะเป็นคนหน้าเด็กเป็นนักเรียนนอก เป็นคนลูกครึ่ง เป็นคนอินเตอร์ เป็นคนสมัยใหม่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นตัวตนสูง อาจจะเป็นคนรักหมารักแมวรักสัตว์ใดๆก็ตาม ถามว่ามีโอกาสที่จะสมหวังไหมมี แต่เขาก็มีความเป็นตัวตน มันต้องใช้เวลาในการดู ทีนี้เนี่ย เรามาดูคนคนนี้หน่อยสิว่าเขาคิด ตัดสินใจจะทำอะไรกับคุณในช่วง10 กว่าวันเนี่ย โอ้คนคนนี้นะคะมีโอกาสเป็นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ แล้วก็เป็นคนละลมกับไฟอะนะคะ มีแนวโน้มเป็นไปได้อย่างเช่นว่า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมทีนี้คนคนนี้ต้องบอกก่อนว่า เขายังจะแอบดูคุณอยู่ เฝ้าระวังคุณอยู่หึงหวงคุณอยู่แต่เขาจะไม่แบบว่าเข้ามาจับจ้วงล่วงล้ำอะไรคุณมากเพราะเขาเห็นว่าคุณยังซีเรียสกับเรื่องงานแล้วคุณเองอ่ะไม่ค่อยยิ้มช่วงเนี้ยคุณไม่ค่อยยิ้มคุณดูแบบเหมือนมีอะไรในใจอย่างเช่นงานเยอะนายสั่งงานเยอะคุณก็หมกมุ่นอยู่กับงานผิดไหมไม่ผิดแต่คุณดูไม่มีความสุขคุณควรจะมีความสุขมากกว่านี้ถ้าอาจารย์แนะนำนะทีนี้อยากให้คุณ balance นิดนึงคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการตัดสินใจกฎหมายข้อตกลงการ approve ต่างๆได้นะคะเขาแอบดูคุณอยู่คนคนนี้อาจจะเป็น single mom single dad มีลูกติด แต่ถามว่าเขาเองอะถ้าสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้จะพยายามเอาเนื้อหาของงานไม่ว่าเขาจะเป็นลูกค้าไม่ว่าเขาจะเป็นพนักงานหรือจะเป็นเจ้าของกิจการใดๆก็ตามเนี่ยเขาจะพยายามเอาเนื้อหางานหรือภารกิจตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเพื่อมีโอกาสได้แวะเวียนมาเจอมาพูดมามองเห็นคุณ มาดิวคุณนะคะเขายังเฝ้าดูคุณอยู่ดูซิว่า เขามีความตั้งใจอะไรที่มากกว่านี้ไหมนะคะ เขาเคยเจ็บมาช้ำมามากโดนหักหลังผิดหวังมาในความรักเหมือนกันมีโอกาสเป็น single mom single dad มีลูกติดมีแมวติดมีน้องหมาติดมาด้วยก็ได้นะน่ารักเชียวโอ้ยเขาคนนี้ต้องบอกก่อนว่า ตัวเขาเองพยายาม move on จากเรื่องราวเก่าๆแต่การที่ได้มาเจอคุณหรือได้เห็นคุณมาสักระยะหนึ่งเขาเชื่อเป็นพรหมลิขิตยิ่งนานวันยิ่งรู้สึกผูกพันและคุ้นเคยกับคุณถ้าเป็นในแวดวงเดียวๆกันนะคะแต่ถ้าสมมติเป็นคนไกลๆอย่างเงี้ยถามว่าเขาเจ็บอ่ะเขายังคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่ไหมคิดถึงเรื่องเก่าๆแต่ถามว่าจะกลับไปคืนดีไหมไม่แต่เขามีความรู้สึกว่าอันนี้อย่าน้อยใจนะบางทีเขามีความรู้สึกว่าคุณคล้ายๆกับคนเก่าๆของเขาไม่ต้องน้อยใจว่าเราไปขายแต่เพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเคยรักคนเก่านั้นมากทุ่มเทมากแล้วพอเขามาเจอคุณเขาก็ยังมีความอยากที่จะรักและทุ่มเทให้กับคุณอยู่ดูซิว่าคนคนนี้เกื้อกูลอะไรให้คุณได้บ้างนะคะถ้าคุณคุยแล้วเปิดใจมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหมมีความสุขขึ้นไหมนอกจากทำงานเยอะแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย คนคนนี้จะพาคุณเปิดตัวเขาจะไม่ปิดบังจะไม่ใช่คนคุยรอชัดเจน แต่ว่าจะไม่รีบเพราะตัวเขาเองก็เจ็บมาหนักบางทีอาจจะหนักกว่าคุณแต่ตัวคุณเองเป็นประเภทที่หนักอีกแบบหนึ่งตอนนี้คุณหนักเรื่องงานเนาะภารกิจภาระเยอะเขาอยากเป็นเพื่อนเป็นมิตร แล้วไปสู่ขั้นมั่นหมายแต่งงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นคนคนนี้อาจจะเจ็บเก็บทุกอย่างไว้ในใจยังไม่ได้บอกคุณหมดคือเขาอะมีความครึ่งครึ่งหนึ่งตรงที่ว่าเขาเคยเจ็บมาก็กลัวโดนหลอก คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณไม่ดีนะเขาก็คิดว่าคุณดีแต่เขากลัวว่าตัวเองอะหลอกตัวเองว่าคิดว่าคุณมีใจให้ถ้าสมมตินัดเดทชวนคุณไป ไปสมมติไปทานข้าวไปกับหมู่คณะไปโน่นนี่แล้วคุณอะมีน้ำใจกับเขาหยิบโน่นหยิบนี่พูดคุยเขาก็กลัวว่าตัวเองจะหลอกตัวเองนึกออกไหมเขาก็พยายามที่จะแบบ save ตัวเองว่าเฮ้ย ดูก่อนค่อยเป็นค่อยไปให้มันชัวร์ก่อนนะคะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอดูหน่อยสิว่า บทสรุปใน10วันนี้ที่พอจะเป็นประโยชน์กับคุณและเขา นะคะ หรือข้อควรระวังอะไรเนาะ มันคือการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นอย่างสร้างสรรค์ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ยังไม่สามารถคาดหวังอนาคตได้ แน่ละสิ มันเพิ่งเริ่มต้น เหมือนเราเข้าโรงเรียนอนุบาลอะเราจะมาคาดหวังว่าโอ้อีก ชั้นอนุบาลนี้เสร็จจะไปเป็นด็อกเตอร์ต่อ มันคงยังไม่ถึงขั้นนั้น นั่นหมายความว่าการเริ่มต้นตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่าได้มองเห็นกันและกัน ได้ลองคุย ได้ลองเปิดใจ ได้ลองเรียนรู้ในนิสัยการทำงาน หรือการพูดคุยนะคะ เนี่ยค่ะ มันมีความเป็น soulmate energy soulmate สองถ้วยนะคะ มันเป็นคนเหมือนคุ้นเคยกันในอดีตชาติ หรือเคยเห็นกันที่ไหนมาก่อน หรืออยู่นานๆ เห็นกันดีลงานกันแล้วผูกพัน แต่ถามว่าทุกอย่างคือเริ่มต้น ยังย้ำเรื่องการเริ่มต้น ทีนี้จะเริ่มต้นหรือไม่เริ่มต้น ฝั่งโน้นก็อยากเริ่มต้น ฝั่งคุณอยากเริ่มหรือเปล่า อาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเอง สุดท้ายแล้วนะ ทุกอย่างมีการ take action น่าจะเป็นฝั่งโน้น take action ถ้าเขามีตำแหน่งที่สูงกว่าเขาไม่หมาย เขาไม่ได้กลัวใครนินทา แต่เขาจะทำให้ดีที่สุดให้มันสมเกียรติคุณไม่ให้คนมานั่งติฉินนินทาเม้ามอยคุณ หรือถ้าเขาหย่าร้างมาหรืออะไรก็ตาม เขาจะเคลียร์ให้เห็นว่าเขามีลูกมีน้องหมาน้องแมวมีอะไรกี่คนยังไง ไม่มีใคร มีแต่คุณทำแต่งาน เป็นต้นดังนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปและคำสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณหรือสิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในอันนี้4ใบนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์คุณมีแรงดึงดูดทางเพศน่ะ คือบางทีตัวเขาเองไม่ใช่ว่าเป็นสายหื่นอะไรมากมายนะ แต่พอสบตาคุณเห็นคุณได้กลิ่นน้ำหอมคุณหรือเห็น ผมอันยาวสวยงามของคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นเพศอื่นๆเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดทำให้เขาแบบ จากที่มันเงียบเฉยใจไม่เต้นแรงเลือดไม่สูบฉีดพอเห็นคุณปุ๊บเขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมเขาอยากมี something กับคุณ นะแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันถ้าเขาเป็นผู้ชายถ้าเขาคนนั้นมีความเป็นเพศชายไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน มันทำให้ความเป็นเพศชายความเป็นผู้นำอะ ความอยากครอบครองคุณมันเกิดแต่ถามว่าเขายังสุภาพอยู่ไหมสุภาพเขาไม่ได้คิดร้าย นะคะแล้วก็อยากจะบอกคุณว่า เวลาที่เห็นคุณอยู่ใกล้คุณอ่ะมันดูอบอุ่นร่มเย็นมันเหมือนนั่งอยู่ในสวนที่มันเต็มไปด้วยดอกไม้และถ้าหากว่าคนคนนี้เป็นคนรักธรรมชาติสักวันหนึ่งเขาก็อยากจะชวนคุณไปเดินเล่นไปท่องเที่ยวตามภาคต่างๆที่มันเป็น ต้นไม้ธรรมชาติหรือลื่นลม มันเป็นสิ่งที่เขาอยากมีใครคนนั้นซึ่งเป็นคุณในตอนนี้แหละนะคะที่เขาอยากจะมีและเคียงข้างกันนะคะสุดท้ายเลิฟค่ะเขาบอกเขารักคุณจริง ทีเนี้ยเขารู้แหละนะคะว่าเขารักคุณ แต่เขารู้ไหมว่าคุณรักเนี่ย อาจารย์ก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะเราดูกันพวกเรากันเองเว้นแต่ว่าคำมาส่อง ทีเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณเปิดจิตเปิดใจ เปิดการเริ่มต้นนะ ไม่ผิดถ้ายังไม่พร้อม ค่อยดูไปไม่ต้องรีบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นได้ ดวงคือโอกาส โอกาสดีดวงดี ดวงดีเท่ากับโอกาสดี อะไรโอกาสที่ดี ดวงดี คนดีเข้ามา คนมันมีตำหนิเป็นเรื่องปกติ ทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยนะคะเขามีการเลิกลาหย่าร้างเป็นเรื่องทั่วไป อายุมันก็เป็นเพียงตัวเลข มันอยู่ที่ใจของเรามากกว่าว่าเปิดรับเปิดกว้างให้โอกาส ให้ตัวเองไปสู่ความสุขได้มากแค่ไหน อาจารย์เป็นกำลังใจให้ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ลองพิจารณาดูว่า การเรียนรู้ไม่เคยทำให้ใครเสียเวลา อย่าปิดกั้นความสุขเพียงเพราะจุดบอดเล็กๆในอดีตนะคะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาเมาส์มอยเล่าสู่กันฟังหน่อยนะ ใน description ข้างล่างอะนะคะ ในตรงที่มันเขียนได้อะแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็กดปุ่ม Super Thanks นะคะ กดตรงนั้นได้ก็จะขอบคุณมากๆ อันนี้มันแค่10กว่าวันเป็นแนวโน้ม ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแรงดึงดูดในเรื่องที่ดี อาจารย์ยังยืนยันอยู่เสมอว่าการดูดวงเราต้องอ้างอิงความเป็นจริง ดวงเป็น guideline ดวงคือโอกาส เพราะฉะนั้นสร้างโอกาสดี ดวงดีคือโอกาสดี guideline ดี เดินไปในจุดที่ดี เราก็สำเร็จและมีความสุข อย่าทำแต่งานจนเหนื่อย งานอะทำทั้งชีวิตมันก็ไม่เสร็จหรอกค่ะ มันมีให้เราทำเรื่อยๆ แต่อย่างน้อยทำงานที่รักเหมือนได้พักไปในตัว เพราะฉะนั้นทำงานให้มีความสุข แล้วเปิดใจให้กับคนที่เขา มามอบความรักให้คุณด้วย ขอให้โชคดีเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ